โอเค ให้เป็นจุด B นะจุดดัด bender เวลาดัดจะมีจุดดัดอยู่2จุดคือ จุดนี้เราคุยกันแล้วเนาะ แล้วก็จุด B จุด B เนี้ยนะปกติจุด B ก็จะนิยมใช้ดัด ในการดัดแบบ back to back back to back ก็คือ ดัดหลังชน 90 เลย โดยที่ไม่ต้อง take up ก็สามารถดัดได้ ทีนี้อันดับแรกเราดูสันก่อน เอาสันนองสันท่อเอง ถ้าจับตรงนี้ ผมจะลองดูที่มุม 60 คือวัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้า 45 ก็ถึงตรงนี้ ถ้า 60 ก็ถึงตรงนี้นะครับ ก็ ยกเลยครับ
ดีแล้ว
60 ยัง60 60 อยู่ที่ใครคิดว่าเฮ้ย 60 ของผมพอดีหรือเปล่าหรืออะไรอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ส่วนจุดที่2ให้ใช้จุดแรกเป็นจุดดัดนะครับ จุดดัดแรกเลย นะจุดดัดแรก มานี่ โอ้มันบดซอยคู่จับจักเม็ดบ่ต้องถอย
โอ้ บ่ว่าเนาะ เอาก็ว่าแต่ จับก็สิว่าขวางอีกแล้ว
นั่นเห็นบอลบ่ได้
ติดเฉย
นะติดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะหาวิธีเองมาจับข้างหลังนี่ ตั้ง ปล่อยเลย นะแต่แล้วก็ใช้มุมนี้ อันนี้ใช้มุมนี้นะครับ มุมที่ฐานนะครับ ตัวดัด เมื่อกี้60มุมที่ฐานก็จะดัดคือ30ก็คือมุมนี้30นะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปอีกนิดนึง โอเค ปึ๊บอ่ะปล่อยครับ30อีก หายโอ้ยซ้อมมาตั้งนาน ซ้อมมาปราบไอ้นั่น พอดีนะนี่ อันนี้คือถ้ามุมมันมี3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว
แม่นแล้ว
ความสูงเท่าไหร่ก็คูณระยะ L มันมีให้อยู่แล้ว
ตายตายบ่ปองดูขึ้นมา
นะ ก็ขึ้นอยู่ที่เรา มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือ3มุมครับ แต่ก็เหมือนที่บอกไปเจอหน้างานจริงอะ3มุมอะ ถ้าเยอะๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาพยายามหลีกเลี่ยงการดัด3มุม4มุมตลอดนะนี่คือในเรื่องของต้องการดัด เห็นไหม ในนี้มีกี่งานแล้ว90ออฟเซ็ต 3 มุม
สี่มุมครับ สี่มุมครับ
4มุม พอ4มุม
เอาเนี่ย
ไม่ได้ซ้อม
สี่มุมที่จริงเราทำเป็นคอม้าแล้วต่อกันก็ได้
ไม่ได้ตัว
ไอ้พวกนี้มันทำบ่อย เพราะอะไร มันระยะไม่ได้มันตัดเอา มันก็ใส่ให้พอดีใช่ไหม ท่อ PVC ก็เหมือนกัน ดัด ออฟเซ็ตสองข้างมาชนกันปุ๊บมันก็ตัดใส่ ก็ต่อตรง
ครูบอกมา ครูบอกว่าเอาออฟเซ็ตมาต่อกัน
ครับ เป็นการดัดออฟเซ็ตอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับวิธีดัดฉะนั้นสาระสำคัญคือหนึ่งจังหวะการดึงให้สม่ำเสมอ นะครูก็จะดึงครั้งเดียวอันนี้คือ ครูใช้ยังใช้สูตรอันนี้เป็นสูตรโบราณนะครับคือมุมยอดเป็นเท่าไหร่มุมที่ฐานเป็นครึ่งหนึ่ง สูตรโบราณแต่ว่าครูว่ามันง่ายดีสำหรับการไปทำงาน นะก็เหมือนที่บอกอะสูตรว่าเวลาไปเจอหน้างานงานท่อจะต้องถามลูกพี่ก่อนว่าลูกพี่ครับระยะ L นี่ใช้สูตรเท่าไหร่สำหรับที่นี่หน้างานนี้บางคนก็บอกเลยว่า ระยะ L คูณ2สูงเท่าไหร่ก็คูณ2เลย สูงเท่าไหร่ก็คูณ 1.5 ก็ 1.5 มันก็จะได้ระยะ L เราก็ใช้แล้วก็ทุกคนก็เข้าใจกันไม่ต้องมี take up L ตรงไหนดัดตรงนั้นเลยจริงไหม อันนี้คือหน้างานแต่ตอนเราเรียนเราต้องถอยหน้าถอยหลังจริงไหม เพื่อให้เราได้รู้ว่าอ๋อที่มาที่ไปของมันคืออะไร นะครับแต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้จริงๆมันก็แค่นี้ครับเห็นไหมครูไม่ต้องสนใจได้แล้วจบ ลองก็จบประมาณนี้ โอเค ไอ้พวกที่ดัดมาแล้วก็นั่งยิ้ม เพราะว่าให้ท่อไปโควต้าคนละ2เส้นแอบ
เรื่องเบา
บางคนไป3เส้นแล้ว นะครับอันนี้คือเรื่องที่บอกอันนี้คืองานท่อ ET ครับดัดยังไงก็ได้ให้คงรูปท่ออย่าให้บีจังหวะที่ดึงอ่ะจำไว้เหมือนเมื่อกี้ครูดึงว่าปื๊ดนี่คือ 60ของครูนะบางคน60บอกว่าต้องสนิทนะหรือต้องอะไรเราก็จะมาดูว่างานเราเป็นยังไงถ้างานเราเป็นแบบนี้คราวหน้าเราจะดึงให้มันลึกขึ้น30ก็ดึงลึกขึ้นเหมือน10องศาปึ๊ดนี่คือ10องศาของผมนะกลับมาอีกครั้งปึ๊ดนี่คือ10องศาเวลาคอม้าตัวเล็กตัวสั้นใช่ไหมครับมันจะจำความรู้สึกว่าดึงรอบแรกกับดึงรอบที่2ควรมีความรู้สึกเท่าเดิม นะอย่างหงุดหงิดกับมันนะครับงานท่อ แต่พวกเราทำงานช้ามาก คือกลัวไม่สวยครับแต่จริงไม่ใช่หรอกมันอะไรของมันไม่รู้เพราะมันไม่ได้คิดมันก็ นะ ดัดครั้งนี้ได้ พอครั้งที่สองบอกว่าดัดอีกให้มันเหมือนกันไอ้นั่นบอกดัดยังไงก็ไม่เหมือนเดิมครับ เพราะคุณไม่ได้จำ ว่าครั้งแรกเท่าไหร่ครั้งที่สองนี่คือสาเหตุของการ
ไม่บอกก็ไม่คุย
ให้เขียนว่า take up เท่าไหร่นะหาระยะเท่าไหร่ การหาความยาวท่อจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้ซีเรียสครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้ามาถึงบล็อกต้องใส่ตรงเนี้ยวิธีการครับ ในงานต่อไปอ่ะในเมื่อเรากำหนดจุดมาได้หมดแล้วเราก็ตัด ถ้าอยากได้ความยาวท่อจริงเราก็วัดท่อที่เหลือเท่าไหร่ก็ไปลบออกก็ตัดมันจะเหลือความยาวท่อจริง ส่วนมากดัดแล้วค่อยตัดออกใช่ไหม ถึงชัวร์กว่า คือหน้างานเสียน้อยที่สุด ดัดแล้วค่อยตัดออก แต่ของครูเองครูพยายามให้เรานั้น ลองดูซิว่าเราจะทำเป็นคิดได้ไหมว่า ตัดท่อความยาวท่อจริงก่อน แล้วก็ดัดดูซิมันจะพอดีไหมนะ ถ้าคนเข้าใจความหมายของครูก็จะใช้วิธีวัดมาแล้วก็ความยาวท่อจริงของเราตรงนี้นะขีดไว้แต่ยังไม่ตัด ดัดก่อนค่อยมาวัดเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันพอดีไหม มันก็ได้เหมือนกัน นะฉะนั้นวิธีการฝึกมันมีอยู่หลายแบบ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเขียนใช่ไหมเองได้เขียนไหมล่ะ อยู่นี่ ไม่ต้องเขียน โอ้แก้แม่งปลาเงี้ยมั่ว
เราได้ความขยัน
นี่แหละทุกคนขยันเพิ่นเขียนเพิ่นว่า
เขียนกันสุดปัญหา
ไม่ได้นะอันนี้คือนะ การไปอยู่ไพศาลได้หน่วยการแบบนี้
แต่อยู่ไปสารได้หมดเลยครับ
ไพศาลได้หมดทุกคนนะ เพราะว่าเขาดูแลดี
น่าไปเบิดเลยพวกคิง